สวัสดีครับ วันนี้มาสรุป SET ห้าสิบ Index Future กันหน่อย โอ้โห วันนี้ถ่ายผิดเว้ย นะ เราคิดว่าน่าจะวันนี้น่าจะเป็น disappointment เนาะ เพราะว่ามันเป็น bear channel มันน่าจะมี น่าจะมี rebound นะ ปรากฏว่าวันนี้มันเป็น โอ้โหเว้ยวันนี้ตลาดลงแบบ range ของวันนี้ใหญ่ด้วยเนาะ ดูดิ แล้วเราพูดเมื่อวานเนาะว่าถ้าวันนี้แม่งเป็นบาร์ใหญ่ แม่งลงมาข้างล่างแกแม่งเบรกตัวนี้ลงมาแม่งจริงด้วยเว้ย เฮียแม่ง break low ของ สิบหก August ลงมา เบรกแล้วแม่งปิดดูดิเบรกเบรกไกลด้วยเบรกดีด้วยเนี่ยมันเพิ่มโอกาสที่มันจะ break อี low นี้สำเร็จเนี่ย เนาะ ก็ณตอนนี้อ่ะณตอนนี้ระยะสั้นเนี่ย เอ่อ high ของ ไอ้ bear channel เนี่ย มันอยู่ที่ เก้าหนึ่งแปดจุดหก เห็นไหม เอ่อแล้ววันนี้มัน ถึงตัว support ตัวหนึ่งที่ high ของที่ สิบสอง ซึ่ง bear มันถูก trap อยู่เนี่ยมันมี มันมีเด้งนิดนึง แต่ว่ามันก็ดูไม่ ไม่มี significant เนาะคือมันเด้งใน time frame ห้านาที แต่ว่า มันก็ไม่มี significant เท่าไหร่ นะทำให้ หางมีนิดเดียวเองข้างล่างของวันนี้ แล้วก็ เราก็ยังคิดว่าด้วยความที่มันเบรกลงมาดีเนี่ย พรุ่งนี้มันน่าจะลงอย่างน้อยมันต้องลงต่อไปจาก low ของวันนี้ น่าจะเริ่มมี คนเริ่ม short อันที่มันเป็น bear breakout นะ ตอนนี้ bear อาจจะแห่กันเข้ามา short นะพรุ่งนี้นะ ก็ได้นะ เพราะว่ามันมันชัดว่ามันเบรก มันมีแต่ว่าปกตินะในการ break low ของพวก range พวกนี้มันจะมี hesitation นะ มันจะทำเหมือนมันเป็น fail breakout เนี่ย แล้วมันจะทำเหมือนมันเป็น wedge แบบเนี้ยหนึ่งสองสาม wedge แล้วก็มันมักจะมี bull reversal ขึ้นไป นะครับแต่ว่าเพราะว่าด้วยเหตุผลหนึ่งก็คือมันเป็น sell climax ด้วยนะมันมีสี่ สี่วัน bear micro channel แบบนี้แล้วมัน bear bear ที่ฉลาดเขาจะไม่ชอบ short ข้างล่างนะเขาจะชอบขึ้นไป short แถวแถวเส้น อี เอ็ม เอ แต่ว่าบางส่วนนะจะไม่รอ นะแล้วคิดว่าตลาดจะลงแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะไล่ short ที่ low เลย เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าพรุ่งนี้จะมีคน short ที่ low จะมี strong follow through day เหมือนวันนี้อีกวันหนึ่งไหมถ้ามี เป็นแบบ strong follow through day เนี่ย ซึ่ง chance เนี่ย ผมว่า พรุ่งนี้น่าจะ sideway เหมือนเหมือนวันนี้เนี่ยพอมันวันที่วันจันทร์เนี่ยปุ๊บมันเบรกมาใช่ป่ะ มันจะ sideway ในวันพุธไอ้ในวันอังคารเมื่อวานเนี่ยใช่ป่ะ เพราะว่าบาร์มันจะเล็กลงโมเมนตัมมันจะหายลงที่ผมบอกเนี่ย โดยปกติตลาดมันจะมี sideway แล้วนี่มันมันมันโคตร sell climax ปกติมันควรจะมี pause อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางทีเราก็ไม่แน่นะเอ่อถ้าเราถ้าเราเห็นบาร์ที่มันเป็น decent size คืออาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าบาร์นี้ แต่ว่าไซส์ใหญ่พอสมควร แล้วปิดใกล้ low เนี่ยเป็น very good follow through เนี่ยโอกาสที่มันจะ break low เนี่ยลงไปข้างล่างเนี่ย chance สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะลงมาถึง low ของวันที่ ยี่สิบเก้า July นะครับณตอนนี้เนี่ยเรายัง bear ยังคงต้องการ follow through นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเนื่องจากมันเป็น four day bear micro channel แล้วมันเป็น sell climax เนาะใน trading range เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังคิดว่ามันถึง support หลาย ๆ ตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะแล้วมันก็ปิดนะ ปิด gap เหนือ high ของ สี่ July แน่ กูกะแล้วมึงไม่รอดเนี่ยเชี่ยจริงเลย ผมก็ยังคิดอยู่นะ ตั้งแต่ที่บอกไว้ตั้งวันก่อนนะ gap นี่แม่งเปิดไว้นี่ไงขัดใจจริงว่ะนะ เออ มันแม่งเว้ย สุดท้ายเนี่ยมัน ไอ้นี่แม่งดูเหมือนจะเป็น second leg trap เป็น parabolic wedge เนี่ยหนึ่งสองสามนะ เป็นเป็น trap แล้วก็เป็น low high ใน bear ใน broad bear channel เว้ย โอ้ยกูระเบิดเจ้ยเอ้ย ตลาดอยู่ใน trading range เนาะ แม่งอาจจะกลับมาที่ low ของ trading range ก็ได้นะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย fuck you <laughs> แม่ง fuck you จริงนะ เออ อะไรของมันวะเห็นปะแม่งกวนโอยเดี๋ยวเราดูก่อน มัน มันก็นะ มันมีโอกาสเหมือนกันแหละที่มันลงมาที่ low นี้เลย แต่ว่าเราอาจจะยังต้องรอดู รอดูตัวนี้ดีกว่านะจ๊ะอ่ะโอเค เดี๋ยวก็มัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าพรุ่งนี้มันน่าจะ sideway นะ ก็พรุ่งนี้ถ้ามันเป็น big มันมันมีโอกาสแค่ประมาณสัก เอ่อ ประมาณสัก เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ที่พรุ่งนี้มันน่าจะเป็นบาร์ที่ใหญ่กว่าบาร์วันนี้ คือหมายถึงว่ามันเป็น strong bear bear trend อีกวันหนึ่งอะผมว่ามันมีโอกาสน้อยอะพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะน่าจะน่าจะเป็นอาจจะเป็น bear doji หรือเป็นบาร์เล็กๆแบบแบบวันอังคารเนี่ยเนาะแล้วก็ผมยังคิดว่าน่าจะลงมาถึงเนี้ยระยะที่มัน high ของไอ้ตัวเนี้ยแล้วถึงระยะนี้ปุ๊บมันก็อาจจะมีเริ่มมี rebound นะครับ แล้วก็มันมันอาจจะเหลือพรุ่งนี้วันพฤหัสใช่ไหมวันศุกร์อาจจะมีความพยายามในการ reverse นะครับขึ้นไป เนี่ยนะ อาจจะ reverse ขึ้นไปแถวแถว low of last week ซึ่งเป็นประมาณ mid mid of week อะนะ ประมาณครึ่งหนึ่งของ ของ range ของ week นี้อะ ใช่ป่ะ ถ้ามันลงมาถึงตรงนี้เรายังไม่รู้นะ ว่ามันจะปิดที่ low ของ week หรือเปล่านะ สัปดาห์นี้ แต่ผมว่ามันน่าจะ เป็นไปได้เหมือนกันที่มันอาจจะ sideway สองวันเลยก็ได้นะ ในวัน พรุ่งนี้ แล้วก็วันศุกร์แล้วก็อาจจะทำให้ตลาดมันปิดต่ำกว่า low ของวันที่ สิบหก แล้วก็ปิดข้างล่างเนี้ย ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ตลาดก็น่าจะ น่าจะไหลลงอย่างที่ที่คิดแต่ว่า chance มันน่าจะมี rebound แล้วก็เป็นไปได้ที่มันจะขึ้นไปถึงเนี้ย แถวแถว low last week ซึ่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ pullback ของพวก bear แล้วก็เป็น mid of week ซึ่ง bull อาจจะมีความพยายามอีกรอบเพื่อทำให้ตรงนี้เป็น wedge เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย wedge นะครับ แต่ว่า แต่ผมก็ยังเชื่อนะ ว่าไอ้ที่ขึ้นไปเนี่ยมันน่าจะเป็น minor reversal แล้วก็เป็น แล้วก็น่าอย่างน้อยน่าจะมีสัก leg down คือผมคิดว่า ตลาดไม่ ไม่ ไม่เป็น wedge เฉยๆ ง่ายๆ ด้วยทรงแบบนี้หรอกนะ ผมว่า อาจจะต้องมี มีอีกหลาย leg อะนะ ย่ำย่ำย่ำอีกสองสามทีอ่ะก่อนมันจะ fail แล้วค่อยขึ้นได้นะด้วยฟอร์มแบบนี้มันไม่ไม่ไม่หมูอะที่จะขึ้นเลยนะ เออ ก็เพราะฉะนั้น เราก็ยังยังต้องมองว่าทิศทางตลาดน่าจะ มีโอกาสลงนะครับ แต่ว่าเราอาจจะเห็น rebound เร็วๆนี้นะครับ ก็เป็นมันเป็นธรรมชาติของการ ในการแบบ take profit นะอย่างที่บอกอ่ะคือ bear ที่ short ตรงนี้มันอาจจะ exit ที่ สาม เท่าของ risk นะ เลยแล้วด้วยดูดิ เดี๋ยว อี bear อี bear ที่ short high probability ตัวนี้อาจจะได้ประมาณสัก สอง เท่า อุ้ย ไกลเว้ย ไม่ถึงมั้ง น่าจะ rebound ก่อน อาจจะ หนึ่ง เท่า อ่า โอเค ประมาณนี้ เนี่ย เริ่มมี เริ่มมี take profit แล้ว เนาะ เป็นไปได้ มันมี bear ที่ short สองวันเนี้ย ใต้ low ของวันที่ สิบห้า กับ สิบหก ซึ่ง bear ที่ short แล้วมี risk เยอะเนี่ยเขาอาจจะ exit ที่ หนึ่ง เท่า ของ risk เขานะครับ ก็จะประมาณแถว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  low ของวันนี้แหละนะ ซึ่งมันอาจจะมี small another leg คือเราก็เริ่ม take profit เพราะว่าพวก bear บางส่วนเนี่ยอาจจะ take profit ไปก่อน แล้วค่อยเดี๋ยวว่ากันใหม่ แล้วอาจจะ short ใหม่ ถ้ามัน มี follow through อะไรอย่างเงี้ย นะ secure กำไรไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ตลาดมันลงต่อเลยทันทีไม่ได้นะครับ chance มันจะเป็นอย่างเงี้ย ตลาดมันจะมักจะ ใน trading day ก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะใน strong bear breakout แบบนี้นะบางทีมันมันมันมีสวนเป็น bull bull ten day ก็มีนะเออนะดูตัวอย่างไหน อย่างเงี้ยเห็นไหม strong bear ปุ๊บมี strong bull ใช่ปะใน trading range price action เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ บางทีพวกเห็นแม่งเป็น sell climax นะแม่ง take profit รุนแรงแล้วบางที bull แม่ง buy ที่ low ของ trading range ปุ๊บแม่งขึ้นปื๊ดขึ้นมาเป็น bull day เฉยเลย bull ten day นะได้ไงไม่รู้ทั้งที่วันนี้ก็เป็น big bear ใช่ป่ะ แต่เรายังให้คะแนนกับการ sideway นะในวันพรุ่งนี้มากกว่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ วันนี้ก็ใครเล่น short ก็ได้กำไรนะก็ short ได้ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้านะครับผมก็มา short bar ไหนวะไอ doji นี่แหละยิ่งจะ short เหนือบาร์ด้วย คิดว่าแม่งเนี่ยน่าจะขึ้นมาให้กูได้แถวๆนี้เนี่ยตอนแรกตั้ง short ไม่ได้เว้ยต้องมา short ที่ doji ก็โอเคนะก็ถ้าไม่ถ้าไม่ short ก็อีกบาร์นี้มันก็เข้ามาให้ให้ short ใหม่ด้วย limit order ถ้า short ไม่ทันนะก็โดยรวมๆก็ไม่มีอะไรก็แต่ผมว่ามันมันลงไปลึกกว่าที่ที่คิดนะ จริงๆแล้วก็เล่นเล่นเล่นแค่เท่าเดียวเนี่ยนะประมาณหนึ่งเท่าของ risk เนี่ยวางเสาไปที่บาร์หนึ่งโคตรเสียวเลยอะเนาะซึ่งก็เป็นเป็น good trade อะวันนี้ short วันนี้เนาะโดยรวมไม่มีอะไรแล้วก็ช่วงก่อนปิดตลาดช่วงเช้ามันก็จะเริ่มเห็นป่ะพอมันมีเนี่ยมี sell climax เห็นป่ะในในกราฟห้านาทีเนี่ยพอมันถึงจุดหนึ่งปุ๊บ bear จะ take profit แล้วมันจะ sideway แบบเนี้ยมันจะเริ่มเป็น bear channel แบบเนี้ยเห็นป่ะหลังจากนั้นมันก็ sideway ทั้งวันเลยดูเนี่ยใครที่มาเทรดช่วงหลังจากตรงนี้ไปแล้วก็ก็ได้นะ ก็คือจริงๆก็ผมก็มี short ใหม่ตัวนี้เว้ยก็แต่ว่าแม่งก็ได้หนึ่งเท่านั้นเองแหละก็เล่นไกลไม่ได้เพราะว่าอีชุดนี้มันทำให้อาจจะมี buyer ใต้ low ของตัวนี้ คืออาจจะมี second leg down แล้วก็ fail แล้วมันก็ fail จริงๆดูนะเพราะฉะนั้นมันก็ก็จะ long ก็ไม่เท่าไหร่ จะ short ก็ไม่เท่าไหร่ long ตัวนี้นะ เสี่ยงมาก long ที่ bar ตัวนี้นะแต่ก็ได้หนึ่งเท่าอยู่เนี่ยประมาณนี้เล่นขึ้นไปแค่หนึ่งเท่า แต่ว่าเสี่ยงอะบอกเลย เสี่ยงมากเลย ถ้าถ้าถ้าโฮเพื่อสวิงนี่แม่งเป็น low probability มาก ๆ เลยนะถ้าสุดท้ายถ้าไม่ exit ที่หนึ่งเท่าตรงนี้เนี่ย คุณจะโดนกิน stop นะในช่วงบ่ายเนาะก็ ก็ โดยรวมก็ ซื้อยากเนาะเนี่ยจะมาซื้อที่ breakout ตัวนี้ก็ไม่ได้แล้วก็ sideway ไม่มีอะไรเทรดเลยช่วงเนี้ยก็ โดยรวมมาตลาดมัน มันมี climatic behavior มันก็จะเริ่ม sideway แบบเนี้ยมันก็ พอมันอยู่ใน trading range มันก็เป็น limit order market อะคือ คือถ้าจะ short ก็ต้อง short ที่ high ของ bar ถ้าจะ long ก็ต้อง long ที่ low ของ bar แล้วก็ถือ wide stop อย่างซื้อที่ low ของบาร์นี้ นะแล้วก็แบบต้องวาง stop ไว้ไกลๆก็ไม่ใช่ strategy ที่ผมชอบเทรดนะสำหรับพวก trading range ก็ แม่ง แม่งก็ พลาดปุ๊บก็จะเสียตังค์เยอะตรงนี้เราเทรดใน trading range แล้วเกิดมันมันเบรกลงมาแล้วมันลงมาลึกกว่าที่วาง stop สุดท้ายก็โดนกิน stop อยู่ดีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่ ที่ที่เหมาะจะทำ นะกำไร น้อยยังดีกว่าขาดทุนใช่ปะ หลักง่ายๆในการเป็นเทรดเดอร์ที่ดีคือ จงอย่าขาดทุน <laughs> ไม่ได้กำไรไม่เป็นไรแต่มึงอย่าขาดทุน <laughs> เพราะถ้าคุณไม่ขาดทุนแล้วก็ไม่ขาดทุนก้อนใหญ่ๆคุณก็เก็บเล็กผสมน้อยโดยระยะภาพรวมคุณก็กำไรอยู่ดี <laughs> นั้นเวลาจะไม่ขาดทุนก็ต้องมีความรู้เนาะ ประมาณนั้นแหละนะโอเคสั้นๆนะเหมือนทุกวันที่ผมบอกว่าเออเดี๋ยวที่จะพูดให้มันสั้นลงแล้วกันเนาะ นะครับวันนี้ก็แค่นี้สำหรับ สิบสาม นาที สั้นๆได้ใจความ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ